สวัสดีครับคุณผู้ชมได้เวลาของสาระบันเทิงเชิงสร้างสรรค์กับข่าวศิลปะวัฒนธรรมและบันเทิง NBT พร้อมกับผมอิฐปารินกันแล้วนะครับซึ่งวันนี้เราก็มีข่าวสารกิจกรรมดีๆมาให้ชมกันรวมถึงงานเพลง MV ใหม่ๆก็ได้อัปเดตกันอีกด้วยกับช่วงเพลงใหม่ MV ร้อนทุกวันพฤหัสบดีแบบนี้นะครับ ส่วนข่าวแรกของเราวันนี้ไปเริ่มด้วยความเคลื่อนไหวของเหล่าศิลปินดาราคนบันเทิงไทยที่เคยตกเป็นกลุ่มเสี่ยงจากการติดเชื้อไวรัสโควิด -19 เนื่องจากทำงานแล้วก็ใกล้ชิดกับดีเจชื่อดังตอนนี้ออกมาอัปเดตผลตรวจหลังกักตัวครบ 14 วันแล้วครับ
ตูมไปตรวจโควิดมากับคุณแม่นะครับซึ่งผลของคุณแม่ออกมาเป็นลบ
หลังจากที่ดีเจมะตูมเตชินพลอยเพชรออกมาเผยผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวว่าติดเชื้อโควิด
แต่ว่าผลของมะตูมเป็นบวกนะครับซึ่ง
-19 ก็ส่งผลให้เหล่าศิลปินดาราคนบันเทิงหลายๆคนที่ร่วมงานและใกล้ชิดกับดีเจคนดังต้องหยุดพักการทำงานพร้อมกักตัว 14 วันเพื่อเฝ้าดูอาการซึ่งก็รวมถึงคุณแม่คนสวยชมพู่ทันสิตา
ตอนนี้ทางโรงพยาบาลกำลังจะเอารถมานะครับรับมะตูมไปรักษาตัวนะครับซึ่งที่ มะตูมต้องขอโทษ
สุวัชราธนากิจ เปิ้ลนาคอนศิลาชัย และดีเจสาวดาวณัฐศรด้วย ที่ก่อนหน้านี้ทั้ง 3 ได้ตรวจหาเชื้อโควิด -19 ไปแล้ว ซึ่งผลออกมาเป็นลบไม่พบเชื้อ ล่าสุดทั้ง 3 คนชมพู่เปิ้ลและดีเจดาวได้โพสต์ประกาศผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวว่าได้กักตัวครบ 14 วัน และได้ไปตรวจหาเชื้อโควิด -19 อีกครั้ง ซึ่งผลออกมาเป็นลบทั้งหมด ขณะนี้เตรียมกลับมาทำงานทันที ซึ่งก็มีคนในวงการบันเทิงรวมถึงชาวเน็ตเข้าไปคอมเมนต์แสดงความยินดีมากมายเช่นเดียวกับนางเอกสาวแต้วณฐพรเตมีรักษ์ซึ่งก่อนหน้านี้ถูกทัวร์ลงอย่างหนัก หลังเจ้าตัวออกจากบ้านไปตรวจหาเชื้อโควิด -19 เป็นครั้งที่ 3 และระหว่างทางกลับบ้านได้แวะซื้อกาแฟ และโพสต์รูปลงอินสตาแกรมทำให้ชาวเน็ตมองว่าไม่เหมาะสม เนื่องจากกักตัวยังไม่ครบ 14 วัน ต่อมาสาวแต้วจึงได้โพสต์ภาพผลตรวจโควิด -19 ครั้งที่ 3 ว่าเป็นลบไม่พบเชื้อ ก่อนจะโพสต์ภาพผลการตรวจจากโรงพยาบาลครั้งล่าสุดครั้งที่ 4 หลังกักตัวครบ 14 วัน ซึ่งยืนยันว่าผลเป็นลบไม่พบเชื้อเช่นกัน รวมถึงไลฟ์อัปเดตอาการของเฟรม ผู้จัดการส่วนตัวหลังติดเชื้อโควิด -19 ตั้งแต่วันที่ 6 มกราคมที่ผ่านมาจากการไปเที่ยวสถานบันเทิงชื่อดังที่จังหวัดเชียงใหม่ ว่าหายดีเรียบร้อยแล้วค่ะ
จากข่าวของคนบันเทิงไทยเดี๋ยวเราไปต่อด้วยความเคลื่อนไหวในวงการบันเทิงต่างประเทศกันซึ่งข่าวนี้น่าจะทำให้ใครหลายๆคนโดยเฉพาะคอเทศกาลดนตรีต่างประเทศต้องน้ำตาตกไปตามๆกันครับกับการประกาศยกเลิกการจัดเทศกาลดนตรีและศิลปะสุดยิ่งใหญ่อย่าง Coachella Valley Music and Arts Festival เนื่องจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 ครับ
ในช่วงที่โควิด -19 กำลังพ่นพิษอยู่แบบนี้หลายๆคนคงจะทราบกันดีว่าคอนเสิร์ตและเทศกาลดนตรีเป็นหนึ่งในกิจกรรมที่ไม่สามารถจัดขึ้นได้ ส่งผลให้งานเทศกาลดนตรีทั่วโลกต้องทยอยบอกลา ยกเลิกการจัดงานไปตามๆกัน ซึ่งก็รวมถึงงานเทศกาลดนตรีและศิลปะสุดยิ่งใหญ่ ขวัญใจวัยรุ่นทั่วโลก อย่าง Coachella Valley Music and Art Festival ที่ยกเลิกการจัดงานในปีนี้ เพื่อให้เป็นไปตามประกาศของดร.คาเมรอนไคเซอร์ เจ้าหน้าที่กระทรวงสาธารณสุขในเมืองริเวอร์ไซด์ทางตอนใต้ของรัฐแคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกา ที่ออกคำสั่งยกเลิกการจัดงานที่มีการรวมตัวกันของคนจำนวนมาก เนื่องจากเป็นกิจกรรมที่มีความเสี่ยงต่อการแพร่เชื้อโควิด -19 นั่นเองค่ะ ซึ่งนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่งานเทศกาลดนตรีโคเชล่าถูกเลื่อนหรือยกเลิกการจัดงานนะคะ เพราะเมื่อปีที่ผ่านมาก็เพิ่งเลื่อนการจัดงานจากเดือนเมษายนไปเป็นเดือนตุลาคม ก่อนจะเปลี่ยนกำหนดการจัดงานใหม่อีกครั้ง มาเป็นเดือนเมษายนปีนี้ แต่สุดท้ายก็ไปต่อไม่ไหวต้องยกเลิกการจัดงานในปีนี้ออกไปแบบไม่มีกำหนด เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ในรัฐแคลิฟอร์เนียที่ยังวิกฤตอยู่ในขณะนี้ค่ะ
ส่วนข่าวนี้ก็น่าจะสร้างความตกใจให้กับคนในวงการเพลงต่างประเทศกัน เมื่อศิลปินแล้วก็โปรดิวเซอร์ทรานสเจนเดอร์คนดังผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของนักร้องซูเปอร์สตาร์ระดับโลกหลายคน อย่างโซฟีซีออนเสียชีวิตแล้วครับ
นับเป็นข่าวเศร้าของวงการดนตรีและแฟชั่นระดับโลก เมื่อต้องสูญเสียศิลปินและโปรดิวเซอร์ทรานสเจนเดอร์มากความสามารถอย่าง
I didn't quite believe it, and I certainly didn't expect it, but
โซฟีซี ออนที่เสียชีวิต จากอุบัติเหตุพลัดตกจากระเบียงเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่าน มาโดยต้นสังกัดรายงานว่าเหตุ
I'll take it for now. As
นี้เกิดขึ้น
my grandma told me, though, the nomination means absolutely nothing.
หลังจากที่เธอ พยายามปีนขึ้นไปเพื่อดูพระจันทร์เต็มดวง ซึ่งการจากไปอย่างไม่มีวันกลับในครั้งนี้ ก็ทำให้เหล่าคนในวงการเพลงออกมาแสดงความอาลัยกันเป็นจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นนักร้องนักแต่งเพลงชาวฝรั่งเศสคริสตินแอนด์เดอะควีนส์ที่บอกว่าขอยกย่องและจดจำในผลงานของเธอตลอดไป ด้านศิลปินคนดังอย่างแซมสมิธก็ยกให้โซฟีเป็นแสงสว่างที่จะกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นหลัง รวมถึงนักกีตาร์ฮีโร่ชาวอเมริกันไนล์ โรเจอร์สก็บอกว่าโซฟีเป็นสุดยอดนักสร้างสรรค์แห่งยุคสำหรับโซฟีซีออนศิลปินและโปรดิวเซอร์ชาวสกอตแลนด์เข้าสู่วงการเพลงเมื่อปี 2013 ด้วยผลงานเพลงที่โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์กับการผสมผสานเพลงป๊อปร็อกในสไตล์อันเดอร์กราวด์จนทำให้ไปเข้าตาราชินีเพลงป๊อปอย่างมาดอนน่าและได้ร่วมงานกันในเพลง Bitch I'm Madonna ในปี 2015 นอกจากจะเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของศิลปินชื่อดังระดับโลกแล้ว ผลงานอัลบั้มแรกของตัวเองอย่าง Oil of Heavy Pearls and Insight ก็เคยได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลแกรมมี่อวอร์ดในสาขาแดนซ์และอิเล็กทรอนิกส์ยอดเยี่ยมเมื่อปี 2018 อีกด้วย
I think you sometimes forget I would know you best.
ในขณะที่วงการแฟชั่นโซฟีก็ยังมีบทบาทสำคัญด้วยการร่วมงานกับแบรนด์ดังในการ ทำโชว์คอลเลกชันที่เกี่ยวกับการไม่แบ่งเพศอีกด้วยค่ะ
I think it could be better. Some don't exist at the moment. An example would be that there's.
มาถึงตอนนี้ได้เวลามาอัปเดตงานเพลงแล้วก็ MV ใหม่ๆของเหล่าศิลปินคนดนตรีกันแล้วนะครับ กับช่วงเพลงใหม่ MV ร้อนไปพบกับเธอคนนี้ สาวเสียงเพลงคนสวยน้องมิวสิกสวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะคุณอีดสวัสดีค่ะคุณผู้ชม
สัปดาห์นี้มิวสิกมีงานเพลงหรือว่า MV อะไรใหม่ๆที่น่าสนใจมาฝากกันบ้างครับ
แหมสัปดาห์นี้นี่ต้องบอกก่อนเลยค่ะว่ามีงานเพลงไทยใหม่ๆของเราศิลปินขวัญใจวัยรุ่นมาฝากกันเพียบเลยละค่ะทั้งเพลงของอดีตสมาชิกวง Room 29 ทอมอิสราเพลงของพี่บอยพีชเมเกอร์รวมถึงเพลงของหนุ่มบี้สุกฤษฎิ์มาฝากกันด้วยค่ะ
ก็เป็น 3 หนุ่มเลยนะครับ แต่ว่ามิวสิกจะเลือกหนุ่มไหนมาฝากกันก่อนดีครับ
ขอเป็นหนุ่มนี้แล้วกันค่ะขอไปเริ่มด้วยเพลงของอดีตสมาชิกวง Room 29 ที่กลับมาในฐานะศิลปินเดี่ยวอย่างพี่ทอมอิสรากันก่อนเลยค่ะ ปล่อยงานเดี่ยวเพลงใหม่ในสไตล์ R&B ที่โชว์น้ำเสียงและทักษะการร้อง ผ่านเนื้อหาที่พูดถึงความรู้สึกแอบชอบเพื่อน แต่ก็รู้ว่าไม่สามารถก้าวข้ามความเป็นเพื่อนไปได้ โดยได้หนุ่มแทนลิปตา นักดนตรีชื่อดังมาทำหน้าที่ produce ให้ ขณะที่มิวสิกวิดีโอเพลงนี้ก็ได้ตัว2นักแสดงขวัญใจวัยรุ่นอย่างหยินอานันท์ว่อง และววรรณรัตน์รัศมีรัตน์จากซีรีส์ดังกลรักรุ่นพี่ มาถ่ายทอดอารมณ์คนแอบรัก ในเพลงที่มีชื่อว่าไม่ใช่ไม่รู้สึกเพลงนี้ค่ะ
ไม่ใช่ว่าฉัน นั้นไม่รู้สึก ความจริงฉันก็รู้สึก ทุกครั้งเวลาที่เธอพูดถึงเขา
feel นี้นะครับน่าจะถูกใจคนที่แอบรักเพื่อนกันเลยครับ
ใช่ค่ะ เรียกได้ว่าโดนใจมากๆเลยละค่ะ เพราะแค่ปล่อยออกมาแค่ 3 วันเนี่ยมิวสิกวิดีโอเพลงนี้ก็มีแฟนๆ เข้าชมเกือบ 2 ล้านวิวแล้วละค่ะ
ยังไงก็แสดงความยินดีกับทอมด้วยนะครับเพราะว่าทอมเองเนี่ยเขาเป็นศิลปินที่เสียงดีอยู่แล้วเนื้อเสียงโดนใจคนฟังมาตั้งแต่เป็นสมัยนักร้องที่ลงเพลง
ค่ะ ใช่ค่ะ
cover แล้วนะครับ
ใช่แล้วละค่ะ ดิฉันก็เป็นหนึ่งในแฟนคลับของเขาเหมือนกันค่ะ
ผมจำได้ครับเห็นมิวสิกเนี่ยแอบฟังอยู่บ่อยๆนะครับไปที่เพลงต่อไปดีกว่าเป็นศิลปินของหนุ่มคนไหนครับ
ค่ะ เป็นหนุ่มคนนี้ค่ะ เมื่อสักครู่เนี่ยเป็นเพลงแอบรักเพื่อนใช่ไหมคะ แต่เปลี่ยนอารมณ์ไปที่เพลงเศร้าๆกันบ้างค่ะ กับเพลงเอาใจคนช้ำรักของอีกหนึ่งเจ้าพ่อเพลงอกหักของไทยอย่างพี่บอยพีชเมเกอร์ค่ะ หลังจากปล่อยเพลงไม่ไหวบอกไหวในช่วงต้นปี 2019 จนฮิตติดลมบน มียอดวิวกว่า 150 ล้านครั้ง และใช้เวลานานถึง 2 ปี หลังจากย้ายบ้านใหม่เข้ามาอยู่กับค่าย Genie Records ล่าสุดก็ได้ฤกษ์ปล่อยเพลงใหม่ออกมาให้แฟนๆ ได้หายคิดถึง พร้อมตอกย้ำความเศร้ากันด้วยเพลงรักสุดเจ็บปวดของคนที่อดทน กล้ำกลืน ยอมโง่ให้กับความรักตามแนวถนัดของพี่บอย แถมยังได้ศิลปินเจ้าของเพลงฮิตอย่างมุมโซเมดและคนแปลกหน้าคนนี้ติ๊กเพรกาวมาร่วมแต่งเนื้อร้องและถ่ายทอดความเศร้าผ่านทำนองป๊อปร็อก จังหวะหนักแน่นประกอบลายกีตาร์โซโล่พร้อมเนื้อเพลงที่เล่นคำให้ติดหู ขณะที่มิวสิกวิดีโอเพลงนี้ใครได้ดูก็ต้องมีซีดปาก เพราะนางเอก MV เพลงนี้ไม่ใช่ใครที่ไหน แต่เป็นภรรยาคนสวยเจี๊ยบพิจิตรา ที่มาเล่น MV ให้เป็นครั้งแรกในรอบ 15 ปี แถมยังสวมบทแรงๆขัดกับชีวิตจริงอีกด้วย ในเพลงที่มีชื่อว่าแลกมาด้วยความโง่เพลงนี้
ทั้งรู้ว่าเธอไม่รัก เธอมีใคร แต่ฉันไม่พร้อมเสียเธอไปแม้ต้องเจ็บแค่ไหน ยังหวังในใจเพื่อสักวันเธอรักกันแม้ใครจะมอง ฉันโง่ยังไง ฉันพร้อมยินดีแลกมันขอเพียงแค่ยัง ไม่เสียเธอไป ต่อให้ฉันต้องโง่แค่ไหนก็ยอม
เปิดเพลงนี้ต่อเนี่ยผมเปลี่ยนอารมณ์แทบไม่ทันเลยนะครับ
<laughs> ใช่ค่ะก็บอกแล้วว่าเป็นเพลงเศร้าค่ะและไม่ได้เศร้าธรรมดาด้วยนะคะแต่เศร้าเศร้าค่ะแล้วก็น่าจะโดนใจใครหลายๆคนด้วยเพราะหลังจากปล่อยเพลงและมิวสิกวิดีโอไปไม่ถึง 24 ชั่วโมงเนี่ยยอดผู้เข้าชมทาง YouTube ก็ทะลุเกิน 1 ล้านครั้งไปแล้วล่ะค่ะมาถึงตอนนี้เนี่ยไม่ถึง 1 สัปดาห์ก็ปาไปกว่า 4 ล้านวิวแล้วล่ะค่ะ
ครับผมแสดงว่ามีคนที่เศร้าเศร้าเนี่ยนะครับเยอะเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะแหม อ่ะเดี๋ยวจะเศร้ากันไปใหญ่นะคะเปลี่ยนอารมณ์กันอีกรอบค่ะไปที่เพลงสนุกๆกันบ้างดีกว่าค่ะกับเพลงเร็วชวนเต้นของนี่เลยคนนี้ซูเปอร์สตาร์จูเนียร์ของเราพี่บี้สุกฤษฎิ์ค่ะหลังห่างหายจากวงการเพลงไปนานถึง 5 ปีเลยล่ะค่ะ หันไปจับงานละครจนร้างจากการออกเพลงใหม่ไปนานจนแฟนๆบ่นคิดถึงล่าสุดศิลปินมากฝีมือเจ้าของน้ำเสียงที่เป็นเอกลักษณ์อย่างบี้สุกฤษฎิ์ก็ comeback กลับมาทวงหัวใจแฟนๆปล่อย MV เพลงสนุกสนานสไตล์บี้เน้น sound ดนตรีลูกผสมร่วมสมัยที่มีทั้งป๊อปแดนซ์ EDM และแรปแต่ใส่กลิ่นอายไทยๆด้วยเนื้อร้องและทำนองผ่านเนื้อหาจีบหญิงแอ๊วสาวตามสไตล์หนุ่มอารมณ์ดีแบบที่ไม่มีใครเหมือนซึ่งเพลงนี้พี่บี้ก็ขอจัดเต็มมีส่วนร่วมในทุกภาคส่วนทุกขั้นตอนทั้งเพลงภาพท่าเต้นให้สาสมกับที่แฟนๆเรียกร้องในมาลาวาเพลงนี้ค่ะ
มาละวาอยากมีความรักก็มาสิมามาสิมาอยู่ตัวคนเดียวไม่น่าก็ถึงวัยชราถ้าเธอโอเคก็จะให้แม่มาเจรจาอย่าโสดอยู่เลยรักมาละเว้ยมาละวา
ผมว่าเพลงนี้นะครับทั้งทำนองแล้วก็ดนตรีนะครับน่าสนใจสะดุดหูมากๆครับ
ใช่ค่ะพี่บี้เขาก็บอกว่าเขาเนี่ยตั้งใจทำมากๆเลยให้สมกับความคิดถึงที่แฟนๆมีให้เขาค่ะ
ก็น่าจะถูกใจแฟนๆนะครับวันนี้ครบแล้ว3เพลง3สไตล์จาก3หนุ่มนะครับน่าสนใจมากๆชอบเพลงไหนลองเปิดไปฟังแบบเต็มๆได้ครับตอนนี้เราก็ต้องขอขอบคุณสาวเสียงเพลงของเราด้วยที่เลือกสรรงานเพลงดีๆน่าสนใจมาแนะนำกันเป็นประจำทุกสัปดาห์ครับ
ค่ะ ยินดีเลยค่ะแล้วก็อย่าลืมติดตามวันพฤหัสบดีหน้าด้วยนะคะว่าดิฉันจะมีเพลงอะไรมาแนะนำกันอีกบ้างค่ะ
และตอนนี้เวลาของเราสองคนก็หมดลงแล้วนะครับกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ